Histofun Podcast เพราะประวัติศาสตร์เป็นเรื่องสนุก
เคยฟังเพลงไหมว่าแบบมีแครอทมาฝาก <chuckles> ใช่ๆ
หนูเอาแครอทมาฝาก <chuckles>
ๆเชื่อไหมอะว่าแบบว่าไอ้พฤติกรรมเรื่องแบบแครอทเนี่ยนะ มันเคยแบบใช้ตอบโต้นาซีเยอรมันได้ด้วย
เอามาตีหัว
นี่ <chuckles> ไม่ใช่
ก็ไม่ อา ไม่ มันแข็งอยู่นะ
มันแข็งอยู่
ทำเป็นเล่นไปเอามาปาใส่หัวนี่สามารถหัวแตกนะ
<chuckles> ไม่ใช่ มันเล่าเดี๋ยวเล่าก่อน ก็ต้อง มันก็จะดูเหมือนตลกเนาะว่ามันเป็นแครอท อะไรอย่างเงี้ย แล้วจะเอามาทำอะไร มาสู้กับนาซีเยอรมันแบบไหน
เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องเล่าย้อนกลับไป เขาบอกประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เนาะ มันก็มีการแบบว่าบุกยึดภูมิภาคใน ในยุโรปอะ นาซีเยอรมันเขาก็แบบเปิดปฏิบัติการนะคะ ยึด ยึด ยึดแล้วก็แบบว่าโจมตีอังกฤษ
ครับ
แล้วก็ไปสู่การรบ เรียกว่าการยุทธการการรบบริเตนที่เรารู้จักกันเนาะ
ครับอืม
มีการแบบยิง
ๆ
แบบว่ามีทิ้งฝูงเครื่องบินทิ้งระเบิดใช่ไหมคะ ไปตามเมืองต่างๆทั่วเกาะอังกฤษเลย แล้วคราวนี้ตัวมหานครลอนดอนเองก็เสียหายหนักมาก อืม คราวนี้เนี่ยทางอังกฤษอะเขาก็มีการตอบโต้โดยวิธีการที่ทุกคนอาจจะโหจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือใช้แครอทในการตอบโต้
น นั่นน่ะสิ
เออถามว่าตอบโต้ยังไง
เอามาทำไม?
เขาก็บอกว่าในตอนกลางคืนเนี่ยอังกฤษเขาจะต้องปิดไฟนะคะ ไปตามเมืองเนี่ยเพื่อว่าไม่ให้เครื่องบินทิ้งระเบิดเนี่ย
เออ
เหมือนกับโจมตีจุดต่างๆได้ใช่ไหมคะ คราวนี้ทางการอังกฤษก็มาให้ข่าว
อา
เป็นการ เป็นการสู้ในการให้ข่าวไปบอกว่าพวกเขาเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากประชาชนและทหาร หันกันมารับประทานแครอท
เออ
อ่า เพื่อว่าอะไร
<chuckles>
<chuckles> ฟังดูเหมือนตลกไหม ก็แครอทเราก็รู้ว่ามีวิตามินเอสูงใช่ไหม
ครับ
กินแล้วก็สายตาก็จะดี
เออ
อ่า สายตาสายตาดีมันก็
แล้ว
มันก็จะยังไง มันก็คือ มันก็จะทำให้เหมือนกับว่าสายตาเหมือนตอนกลางคืนเนี่ยมันก็จะเห็นชัดไง เพราะเขามีการปิดไฟไง เวลามันมีการยิงหรือ
เดี๋ยวนะอาๆ
นึกนึกออกไหมมันมีการสู้รบทาง <laughs> เออ
ๆ ๆพยายามนึกภาพตาม
ใช่ เขาก็บอกว่าคือกินแครอทให้เอาวิตามินเอแบบบำรุงสายตานะ
แล้ว อืมๆ
แล้วมันจะไปช่วยรักษาอาการตาพร่ามัว แล้วก็ตาโรคตาบอดกลางคืนได้ด้วย คราวนี้รัฐบาลอังกฤษก็ออกมาสนับสนุนบอกให้ช่วยกันทานแครอทนะ ประชาชนเนี่ยเขาจะได้ใช้ชีวิตในยามค่ำคืนแบบที่ไม่มีแสงสว่าง แล้วทหารก็จะได้แบบสามารถต่อสู้ในตอนกลางคืนได้อย่างดี
อืม
แล้วก็เผยแพร่ข่าวนี้ออกไปเรื่อยๆ
อืม
เขาบอกว่าปรากฏว่าอังกฤษเองเนี่ยสามารถยิงเครื่องบินของเยอรมันเนี่ยได้หลายลำอ๋อ
อืม
ใช่ไหม มันมีการปล่อยข่าวไปก่อน
แต่
แล้วก็มันก็ปรากฏการณ์จริงว่ายิงได้หลายลำเลย แล้วคราวนี้นอกจากนั้นนักบินรบเนี่ยก็สามารถจะยิงเครื่องบินของเยอรมันเนี่ย เหมือนกับว่ากองทัพอากาศของอังกฤษอย่างเรืออากาศ เอ่อ เอกจอร์จคันนิงแฮมนะคะ เจ้าของฉายาว่าตาแมว อาจจะใช้เพราะว่ามากินแครอทมาก็ได้ <chuckles>
อืม อืม ๆ
เขาก็มีการทำสถิติยิงเครื่องบินของเยอรมันตกได้ถึง ยี่สิบ ลำ คิดดูดิ
อุ๊ย เดี๋ยวนะ คือกินนานขนาดไหน
เออ
ทำไมมันได้ผลขนาดนั้นเนาะ เหรอ
<laughs> ก็นี่เล่ามาแล้วก็เหมือนจะเชื่อเนาะว่าเหมือนสภาวะว่า <laughs> ก็เชื่อขำไงมันก็ไม่จริง
อ้าว มันไม่จริงเหรอ?
เขาจะบอกว่ามันเป็นยุทธ ยุทธการทางการข่าว
อ้าว ไม่ นี่กำลังจะบอกว่า เนี่ยเดี๋ยวออกจากรายการนี้ไปว่าจะไปปั่นน้ำแครอทกินแล้วเนี่ย
มันเป็นยุทธการทางการข่าวก็เหมือนกับว่าใช้ความรู้อะค่ะว่าแบบว่าแครอทบำรุงสายตาแล้วก็ปล่อยข่าวไปแล้วก็มีการทำให้แบบยิงเครื่องบินรบได้ยี่สิบลำจริงคราวนี้จิ๊บว่าไอ้ทางฝั่งเยอรมันก็เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเพราะมันได้ยุทธได้ได้ข่าวแบบนี้มาแต่คราวนี้จริงๆแล้วเขาบอกว่าการที่ตอบโต้ได้เนี่ยไม่ใช่อะไรเพราะว่าอังกฤษเนี่ยเขามีเทคโนโลยีที่ที่เรียกว่าเรดาร์สกัดกั้นทางอากาศ
<chuckles> เออ อืมๆ
อา
อืม
ก็เหมือนกับว่ามันสามารถจะไปตรวจจับตำแหน่งเครื่องบินได้อะค่ะในตอนกลางคืนไม่มีแสงสว่างก็จับได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อมันก็เลยสามารถจะยิงเครื่องบินตกได้แต่คราวนี้การที่เขาเผยแพร่เรื่องเรื่องแครอทออกไปเนี่ยมันเหมือนเป็นการไม่ไม่ให้เยอรมันรู้ตัวไงว่าตัวเองอะมีมี
อืมๆ ทำไมต้องปล่อยข่าวลือนี้ ว มีเทคโนโลยีนี้อ๋อ
มีเทคโนโลยีนี้
เหมือนเบี่ยงเบนความสนใจว่าจริง
ใช่
ๆ ฉันเก่งเพราะกินแครอท
ใช่ใช่ๆไม่ใช่
แต่จริง ๆ ไม่ใช่ อ๋อ โอ้โฮ
ฟังแล้วก็ดูน่ารักนะ
เออๆ
คราวนี้เขาบอกว่าในในภาวะสงครามเรื่องกินมันก็เป็นเรื่องแบบมันก็เรื่องเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่แบบ
<chuckles>
มันก็
มัน ขขาดแคลนอา
ขาดแคลนอะใช่ไหมคราวนี้การที่เขาสนับสนุนมามันได้ผลนะมันผลดีในแง่ที่ว่าประชาชนก็มาปลูกผักสวนครัวช่วยกันกินแครอทใช่ไหมประกอบอาหารอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าได้ประโยชน์ในในแง่ของกำลังใจปกปิดข่าวใช่ไหมแล้วก็ปกปิดเรื่องอะไรนะความลับไม่ให้คู่ต่อสู้รู้ว่าฉันน่ะมีอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเหมือนว่ามันก็เลยเป็นประโยชน์ของแครอทในยุคนั้น <laughs> ฟังดูแบบว่าอะไรก็ไม่รู้
เออๆ <chuckles> ไม่ เอาเข้าจริง ไม่มันฉลาดด้วยเนาะ
อาๆ
แล้วก็มันก็ได้ผล มัน
ประเด็นมันมีนิดเดียวก็คือเป็นยุทธยุทธการทางการข่าวในการที่จะเบี่ยงเบนความสนใจเท่านั้นเอง
ไม่แต่จะบอกว่าผลประโยชน์ทางอ้อมมันก็ได้จริง ๆไง คือถ้าคนเขาปลูกกันจริงๆ
ก็ได้อาๆใช่
ใช่ไหม อาหารขาดแคลน โอเคอย่างน้อยก็มีผักมีอะไรกิน
คือคือเรามาพูดเหมือนแบบมันตลกอย่างงี้คือบอกว่ามันต้องเป็นการปล่อยข่าวจริงๆนะเพราะประชาชนก็จะเชื่อจริงๆไงแล้วลุกมากินไม่งั้นเยอรมันก็จะไม่ไม่ไม่เคยไม่ได้ยินข่าวนี้แล้วไม่ได้เชื่อจริงไง
อาๆ อา คือปล่อยข่าวไปแม้แต่
อืม
หลอกแม้กระทั่งประชาชนของตัวเองด้วยแหละไม่ได้ให้เขารู้
ใช่เพราะคนก็จะมาลุกถูกใช่ค่ะ
อา เออ สนุกดีครับ <chuckles>
<laughs>